อะไรอยู่คะ
ป้อน
ป้อนอะไร ป้อนนมหมู สนุกไหมคะ
เอาไหมอีกเอาไหมเอาไหม
ไหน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 
ป้อนป้อนป้อน
โอ้โหโอ้โหน้องกินใหญ่เลย อยู่ที่ไหนคะ
หันหน้าดีๆหันหน้าดีครับ หันหน้าดีๆ
ตะวันอยู่ที่ไหนคะ
เรียกอย่างนี้ตอน
ตอนนี้ตะวันอยู่ที่
มูริมูริฟาร์ม
โมริรีฟองตามมาครับ
ตามไปเลยค่ะ
โอ้ ย Oh no!
ที่นี่มีอะไรบ้างอ่ะน้องตะวัน
อยากไปป้อนอาหาร หมู
ธรรมชาติมาก
แล้ว
อันนี้อะไรคะเนี่ยตะวัน
อาหาร
เก่งมาก
ฮะ
แล้ว ทำมาแล้วทีนี้กับกับหมู
หุยตะวันดูสิ
ได้ไหมครับ ได้ไหม
อะไรอยู่คะ
ป้อน
ป้อนอะไร ป้อนนมหมู สนุกไหมคะ
เอาไหมอีกเอาไหมเอาไหม
ไหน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  โอ้โหโอ้โหน้องกินใหญ่เลยไก่กิน
มันไม่กัด
ดูไก่กินแล้ว
เห็นไหมเด็กแนวน้องยังทำได้เลยเอา
ดูดูน้องดูน้องพ่อไปให้แล้ว โอ้ยพ่อไปให้อาหารไก่แล้วดูดู ตะวันทำอะไรอุ้ย
เอามา
ตะวันทำอะไรคะ
ตอนทำอะไรครับ
ตอนตอนนี้ตะวันกำลังจะป้อนแพ้
ป้อนแพะโอ้โห มีแพะกี่ตัว สี่ตัวถ้วนนะคะ
อุ้ย แม่
ทำไมคะ
มันจะ